ถ้าเกิดว่าเรามองจาก day นะครับ day ตอนนี้สิ่งที่ผมรออยู่ขาดอยู่ก็คือแทง low ขอแค่นี้ ถ้าหลุดแทง low ละอ่ะผมก็จะเริ่มมองแล้วว่า ก็เริ่มลงบ้างละในระยะสั้นๆนะครับ ทีนี้ก็จะมองเป้าอยู่บริเวณแถวนี้แหละ ก็คือบริเวณถ้าเกิดว่าสวิงนี้เลยก็คือ 3,150 ตรงนี้แต่อย่างที่ผมบอกว่าให้ระวังการ sideway ก็คือถ้าเกิดว่า week กับเดือนมัน sideway มันก็อาจจะลงแบบนี้แล้วยกขาสูง นะครับยกขาสูงก็คือมาทรงแบบนี้แล้วก็แทงใหม่ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า day อ่ะไปเป็นขาลงนะ แต่ว่า week อ่ะ มันจะเป็น sideway เห็นไหมมันจะเหวี่ยงกว้าง มันจะเหวี่ยงกว้างผมถึงบอกงานเดี๋ยวถ้าเกิดลง3150นะ แล้วถ้าเกิดว่ามันกลับตัวขึ้นมานะ ถ้ากลับตัวขึ้นมาได้นะผมอาจจะมากลับมาไล่ราคาอีกชุดหนึ่งอีกขาหนึ่งไล่กลับมาเอา 3,400 ก็ได้ ขาหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพอมา 3,400 เดี๋ยวกลับมาตบฝั่ง short ต่อ ถ้าคิดถูกนะก็จะตบกลับมาขาลึกเลยทีนี้ขาลึกขาหน้าก็อาจจะสักประมาณ 3,000 ก็ถามว่าระยะตรงนี้มันก็400เหรียญอยู่นะ ถูกไหมถ้ามันทำตรงนี้ก็400เหรียญแต่มันแทง low มานิดเดียวเห็นไหมแทง low มาแค่ประมาณ100กว่าเหรียญแต่ว่าถ้าเกิดจับทั้งคลื่นเราเล่นได้ทั้งคลื่นก็ 300-400 เหรียญ ก็คงจะเอาประมาณนั้นใจผมคิดว่าอาจจะประมาณนั้น เพราะว่ายังไงมันไม่ต้องรีบไปอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอ week กับเดือนอ่ะ sideway อ่ะ สมมุติถ้าเกิดว่าตรงนี้จะเป็นสัญญาณจบจริงๆนะถ้าเกิดว่าแท่งเทียนของเดือนเมษามันเป็น doji จริงอย่างที่ผมคิดเนี่ยมันก็คงจะไม่รีบลงขนาดเทไปเลยหรอกมันก็คงจะต้อง sideway ออกข้างไปบ้าง ซึ่งผมบอกแล้วผมใช้เวลานู้นแหละผมมอง 1-3 ปีนู้นแหละ ที่จะ sideway ก็อาจจะถึงสักสิ้นปีหน้าที่จะ sideway ออกข้างไป ก็เนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาได้จริงๆไม่เยอะแต่ว่าระยะวิ่ง ในกรอบการ sideway จะกว้าง นั่นอาจจะเป็นแผนของปีหน้าที่ผมจะเล่น แต่ละปีก็ต้องดูทรงพฤติกรรมด้วยว่าจะเอาอะไรมาเล่นนะ แต่จริงๆก็ยังเป็นสายเทรนแต่ว่าผมอาจจะเอาไปเล่นเทรนแบบเนี้ยเล่นก็คือแค่จบตามกรอบจบตามกรอบ ไม่ได้ run กันแบบโอ้โหเอาเป้าเป็นพันเหรียญไม่ใช่ แต่ก็จะอยู่ตามกรอบไป นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวรอดูครับสำหรับแนวรับที่ผมกำลังมองอยู่สำหรับ day บริเวณ 3,150 ก่อน ถ้าแทงตรงนี้หลุดได้แทงบริเวณ 3,280 เนี่ยถ้าเกิดแทงหลุดได้ตรงนี้จะเป็นรับ4ชั่วโมงอยู่ นะครับจะเป็นรับ4ชั่วโมงอยู่ถ้าแทงหลุดก็มามองนี้ กลับก็เป็นจังหวะเป็นสัญญาณมันไปเดี๋ยวค่อยไปเติมของ นะครับก็จะน่าจะเติมของไล่มา แต่เดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปเพราะว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าตกรถแล้วแหละ ถ้าจะเล่นชั่วโมง4ชั่วโมงจังหวะไล่ขานี้จริงๆตอนนี้ตกรถแล้วแหละ มันกลับมาแล้วตอนแรกผมคิดว่าเอ้ย sideway ก่อนนะ เนี่ย sideway เนี่ยแถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่นแต่ว่าดูแล้วเทเลยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเทเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเกิดจะเทเลยเดี๋ยวมันยังมีอะไรอีกนิดๆหน่อยๆที่คิดว่าน่าจะเกาะไล่มาได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกแหละ มันก็ยังมีระยะนะ <coughs> หลุด3280มาเป้า 3,150 ก็ตกประมาณสัก130เหรียญก็ยังมีอะไรให้เล่น แต่เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดมองว่าแนวรับที่จะต้องติดตามนะครับแนวรับที่จะต้องติดตาม 3,280 ครับ ถ้าเอาอยู่ก็อยู่เดี๋ยวฟื้นกลับขึ้นไป แต่ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยครับคืออย่างที่ผมบอกว่ารอหลุดแหละทำไมถึงต้องรอเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้แหละ เพราะถ้าไม่รอรีบเกินไปมันอาจจะหลอกมันอาจจะไม่ลงอย่างที่คิดก็ได้ ถูกป่ะ ผมก็อาจจะโดนหลอกก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมบอกมันจะเป็นจริงนี่ถูกป่ะมันคือสิ่งที่ผมมโนขึ้นมาแหละ ถูกไหมแต่ถามว่าเป้าผมก็คือ3150นะถ้าเกิดหลุดตรงนี้ได้ก็เดี๋ยวจะไล่มาแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดก็อย่าเพิ่งรีบไปเข้าอย่าเพิ่งไปเอามือไปรับช้อนไปรีบไปบาย เพราะตอนนี้4ชั่วโมงมันลงเต็มขาเลย ใช่ไหม4ชั่วโมงมันลงไปแล้วอ่ะเพราะว่า ถ้าเกิดคุณไปรีบไปสวน4ชั่วโมงคุณก็ไปเจ็บอีก เพราะนั้น ตรงนี้อย่าเพิ่งรีบไปบาย ถ้ามันจะไม่ลงจริงๆอ่ะให้มันหลุดกรอบ4ชั่วโมงขึ้นมา ผมให้ไปแล้วกรอบ4ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวไปดูใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดตราบใดที่มันยังไม่หลุดกรอบนะ ลุ้นล่างกรอบบนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือ3360เป็นกรอบบนเป็นต้าน เพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุด3360ก็ยังลุ้นเอาล่าง ลุ้นเอาล่างไปก่อนแต่สัญญาณที่ดีก็คือกด3280ลงมาให้ได้ เพราะนั้นจุดที่ผมจะรอจังหวะในการเข้าจริงๆมันจะมีอยู่2จุด